มิดฟิลด์ป้ายแดงของกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ด ชาริล ชัปปุยส์ มั่นใจว่าจะสามารถสอดแทรกและหาโอกาสลงสนามได้อย่างต่อเนื่อง ชาริล ชัปปุยส์กองกลางดีกรีทีมชาติไทย ได้เผยถึงความรู้สึกและเหตุผลที่เขาตัดสินใจย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ และเลือกสวมเสื้อหมายเลข 23 ของกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ด และเขามั่นใจว่าเขาจะมีโอกาสลงสนามได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ตาม ชาริล ชัปปุยส์เคยลงเล่นตำแหน่งปราการหลังตัวกลางมาก่อน ในสมัยที่เขาติดทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ชุด U17 ปี และคว้าแชมป์โลกมาครองได้ โดยฟอร์มการเล่นในตำแหน่งดังกล่าวณช่วงเวลานั้นทำให้เขาได้รับความสนใจจากยูเวนตุสเลยทีเดียว ชาริล ชัปปุยส์บอกว่า ถ้าผมไม่คิดว่าผมจะได้เล่น ผมคงไม่ย้ายมาที่นี่ ดาวเตะลูกครึ่งหน้าคมเกริ่นนำมันเป็นความท้าทายใหม่สำหรับผม ผมรู้ดีว่าที่นี่มีนักเตะกองกลางชั้นนำของประเทศไทยมากมาย แต่ผมก็มั่นใจในศักยภาพของผม ท้ายที่สุดมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของโค้ชก็จริง แต่ผมก็มั่นใจกับมัน ถ้าหากเมืองทองเล่นกองหลัง3คน ผมก็คิดว่าผมเล่นได้เลยล่ะ แต่ถ้าเล่นแผนเซนเตอร์ฮาล์ฟ2คน มันก็อาจจะยากหน่อย แต่ผมก็พร้อมเล่น แต่ถ้าเล่นแผนกองหลัง3ผมก็สามารถเล่นได้ดีเลย หมายเลข7คือเลขโปรดผมอยู่แล้ว มันเป็นเลขนำโชคของผม แต่ตอนนี้ผมได้ทีมใหม่ ได้รับความท้าทายใหม่ และผมก็ต้องการเบอร์ใหม่ด้วย ตอนคิดถึงเบอร์ 23 ที่แรกผมก็คิดถึงไมเคิลจอร์แดน เดวิดเบคแฮม และตอนนี้คุณก็อาจจะต้องคิดถึงชาริล ชัปปุยส์ด้วยเช่นกัน นี่คือความท้าทายใหม่ของชาริล ชัปปุยส์ มิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติไทย ที่ย้ายมาอยู่เป็นมิดฟิลด์ป้ายแดงของกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ด